หยอดเพลงครับ
เอานี่มาก่อนนะ Yes ซีซ่าอยากรู้ว่า Yes Your Gate ภาคใหม่ลุงจะเล่นไหมครับ เล่น ที่เธอทำไปเมื่อกี้เธอรู้ไหม ว่าเธอทำกับใคร ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะไม่ได้มีเวลาว่างสักหน่อยป้าหลบไป สมปอง ครับคุณหญิง พี่ไม่เรียกเขาคุณหญิงทำไมนี่มันป้าข้างทางนะ ฉันไม่ใช่ป้าข้างทางธรรมดาหรอกนะยะ จริงๆแล้ว ฉันคือประธานบริษัท What บีดูอะไรอะ <laughs> ละครคุณธรรมบี What <laughs> Why มาจากเพลงนี้อ่ะเนี่ยผมเพิ่งรู้เนี่ย มันมาจากเพลงนี้อ่ะเนี่ย เกาหัวเลยวะ Yes You Gate ภาคใหม่จะเล่นไหมเล่นครับ ช่วงลิงกำลังเข้ามหาลัยอีกคือแบบ <laughs> แล้วมันกลายเป็นเพลงคุณธรรมได้ยังไงในเมื่อแบบ มันโคตรแบบ
ขอเพลงมันๆครับ
มันโคตรจะมันเลยนะมันถูกตัดไปเป็นเพลงคุณธรรมได้ยังไงวะ
หยอดเพลงใหม่ฮะฮือออ
คือใครบ้างเป็นคนที่กำลังแบบฟังเพลงนี้แล้วกำลังเต้นอยู่ในผับอะแบบ แล้วอยู่ๆเพื่อนมันก็ตบไหล่แล้วก็บอกว่า เฮ้ยมึงคิดเหมือนกูปะ ถ้าเราทำละครคุณธรรมเล่าเพลงนี้ไปเป็นเพลงประกอบอะ ไม่น่าจะเหมาะนะเว้ย เชี่ยจริงด้วยว่ะ What ช่วงลิงเข้ามหาลัยอีกไม่กี่เดือนก็ใกล้ช่วงเตรียมสอบเข้ามหาลัยแล้วลิงตัวนี้นั้นอยากเข้าม.รังสิตสาขาคอมพิวเตอร์เกมและ e-sport อยากถามเพื่อนลิงและซีซ่าว่าสาขานี้มันจะรุ่งในอนาคตไหมเพราะว่าที่บ้านถามว่าเข้าไปจะเอาไปใช้ทำงานในอนาคตได้จริงเหรอ หรือลิงตัวนี้ต้องหาสาขาที่ใกล้เคียงกันเพื่อสามารถให้นำไปใช้งานในอนาคตได้ปลลิงตัวนี้อยากเข้าสาขานี้มากๆแต่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเลยขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคำตอบครับ สาขาคอมพิวเตอร์เกมและ e-sport ถามผมว่าจะรุ่งในอนาคตไหมมาถูกที่แล้วครับ ขอย้อนเพลงอีกแล้ว จริงๆแล้วผมไม่ใช่เด็กสถาปัตยกรรมที่เรียนไม่จบ7 ปี ปัจจุบัน9 ปีชื่อยังถูกบรรจุอยู่ไม่สิ10 ปีกู
สปอยหนังวันนี้ขอเสนอชายคนหนึ่งที่ชอบกินหม่าล่ามาก
ชื่อกูออกไปแล้วนี่หว่า ใช่ชื่อผมโดนไล่ออกจากคณะไปแล้วครับใช่ผมไม่ได้ไปต่ออายุ นักศึกษา จริงๆแล้ว ผมคือผู้เชี่ยวชาญด้านสาขาคอมพิวเตอร์เกมและอีสปอร์ตและผมจะตอบคำถามให้กับคุณเอง คุณเลือกที่ได้ดีมาก ไม่รู้ครับ